ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงค์ Taibaanอบตนะครับผม ก็มื้อนี้จะพา พี่น้องนะครับผม มาดู บรรยากาศ ฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นแห้งนะครับผม ก็จะมีข้าเจ้านะครับ ไทบ้าน อื่นๆนะครับผม มาหว่านแหตกปลานะครับ นี่ครับผม ครับก็ ไทบ้านเพิ่นมาหว่านแหนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับก็จะเป็น ประตูน้ำนะครับ เห็นรถจอดได้หลายก็เขามาตก ปลากดนะครับผมตกเบ็ดฝรั่งนะครับเบ็ดปลากด ตรงหน้าฝายตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกว่านแหนะครับ ว่านเอาปลาขาวเนาะ น้ำกับเพิ่งปล่อยม้ามือวานนี่นะครับผม ครับวันนี้ก็บรรยากาศ ไทบ้านเพิ่น มาหาอยู่หากินนะครับ ก็ฝายน้ำล้นบ้านหนองเรือนะครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นใต้ฝายนะครับ จอกแหนกำลังพัดมาเรื่อยๆนะครับผมหลายแห้ง เป็นก้อนนะครับผมจอกแหนพัดลงมา คนก็มาหว่านแหนะครับ อันนี้ก็มาตกปลากดนะครับผม อีกสักหน่อยนึงคัน ฝนตกแห้งๆนะครับผมมันปล่อยน้ำมาอีกก็ ขึ้นหลายกว่านี้ครับท่วมฮอด ถนนหนทางพุ่นนะครับผมท่วม ไฮ่นาพุ่นแล้วครับ บ่อึดแต่บ่อนหากินนะครับผมใส่เบ็ดสนุกใส่ดางสนุกครับปลาหลาย ช่วงน้ำขึ้นนี่ปลาเกี่ยวกัน เป็นหมู่คณะเลยครับผม เอาดางไปยัดยอดนะครับ กำลังตกปลากดนะครับใส่เหยื่อเหม็นนะฮะ ไทบ้านที่มาวันนี้นะครับก็ หลายบ้านนะครับ เดี๋ยวเขตนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่ง ของโคราชนะครับผม ทางฝั่งบ้านละหารนะครับ ข้ามน้ำไปฝั่งนู้น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศฝั่งทางนู้นนะครับผมบ่อนเขาตกปลากดนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้าม สะพานมานะครับผม ฝั่งทางนู้นกันนะครับหน้าฝายนะครับกับประตูน้ำนะฮะ อันนี้จะเป็นสะพานข้าม เขตตำบลกู่สวนแตงนะครับไป อาหารปลาข้าวนะครับ ของจังหวัด โคราชนะครับนครราชสีมานะฮะส่วนกู่สวนแตงก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้น้ำปล่อยมาหลายนะครับขึ้นหลาย ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าฝายกันครับตรงประตูน้ำนะฮะ ครับนี่จุดนี้นะครับผมก็จะเป็นประตูน้ำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ปล่อยลงต่ำมากเลยครับ เพื่อระบายน้ำนะครับช่วงนี้ คนก็จะมาตกปลากดฝั่งนี้หลายนะครับ มา โอ้ คนมาหลายนะครับ จากบ้านใดนะ ครับตอนนี้ก็อยู่กับเซียนบอยนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวไปตีปลาดูป่ะนี่ยังไง
รอปรากฏ
ว่าง แม่นบ่ เบิ่งปลาก่อนโอ้ ได้อยู่ตัวเนี่ย มีใส่งามเลยตัวเนี่ย เอาครับ มาลุ้นกันครับผมตอนนี้ ติดบ่รุดเดี๋ยวนะโอ้
เปลี่ยนกล่องจ้าเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้โหไม่เจ็บเปลี่ยนมือว่ะไอ้บางตอนกลางเว้น
ฮะ ช่วงกลางเว้นน่ะแล้วแต่ช่วงมันนั่นบ่ ปลาเขาดีนะเนี่ย เอาละครับอันนี้เพิ่นน่าจะถึกนะครับ โอ้ ตัวนี้ครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับผมทอปูมือนี่แหละ เดี๋ยวเราเบิ่งเซียนบอยเรานะครับผม อันนี้กับหมู่รุ่นเดียวกันนะครับ
ต้องการบอกว่าหรอ
พอดีพ่อใหญ่แป้นมานะครับกับเด็กน้อย มาเบิ่งเขาตกปลากดนำกันนะครับ <laughs> จังใดคือว่า เขาเจ้าก็ได้ดีอยู่ได้ล่ะ เนี่ยเอาเบิ่งของบอยว่ะ เนี่ยของบอยได้หลายอยู่ตึกดีอยู่น่ะ
ถ้าสั่นเอาไปปักเบ็ดตัวเพิ่งดีกว่าดี
ปากเบ็ดอ่ะ
ตัวทำนั่นสิปักกด
บ่เลี้ยวใส่ใหญ่ก็มีใส่น้อยก็มีเนาะ
นี่ทุกเบอร์
ครับ จุดนี้นาไฟครับก็ จะเป็นไทบ้านนะครับเป็นมะวานแหปลาขาวนะ พ่อหลุย
มันหลงเพชรไปบอกเจ้าคนมาวันแห มันมีคนเห็นก็มาวันแหหลายบัด
เอ้ยเขาหู้เบิดละ บอกว่าบอกเขาก็หู้ หน้ามันมาเนาะเขาก็บอกต่อๆกันนะ เจ้าสิมาหากินอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดิ
โอ้ยบ่แม่น
บ้านอื่นเขาก็มาหากัน นี่ครับปลาขาวนะครับ ครับบรรยากาศก็นี่นะครับ คนหลายมันก็ม่วนนะครับผม <laughs> ตกปลากด น้ำเขาปล่อยมาแห้งนะครับช่วง แต่ว่าปลากดก็ โตบ่ใหญ่ปานใดนะครับก็โตประมาณทอ2 นิ้วเนี่ยนะครับผมส่วนหลายที่ถือเนาะ เดี๋ยวนั่งรุ่นปลากดน้ำไทบ้านเพิ่นนะครับผม อันนี้กำลังเทเลือดล่อนะครับ เพราะว่าปลามันนี้มันมักคาวมักเหม็นนะฮะ เหยื่อที่เขาเจ้าใช้ก็จะเป็นเหยื่อสำลีครับส่วนใหญ่ สำลีหมักปลาแดกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นโครงไก่นะครับเราผสมเลือดนะครับล่อปลา ครับโอ้อันนี้ ได้ขึ้นมานะครับตัวหนึ่งนะครับผม ตัวตรงเติบนะครับ ประมาณ3 นิ้วนะครับ ปลากด ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลนะครับช่วงนี้ เวลาปล่อยน้ำมานะครับ มีทุกปีนะครับ ก็จะมาตกปลากดกัน ถือได้ว่าเป็นเทศกาลนะครับ <laughs> คนมาหลายนะครับ ฝั่งนู้นก็ได้อีกนะครับผม ตัวท่อ2 นิ้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็บ่มีอย่างมากมายนะครับก็จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเขาปล่อยน้ำฝายมานะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเทศกาลหาปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วง นี้นะฮะ ถ้าน้ำขึ้นหลายกว่านี้นะครับก็ คงบ่ได้มาตกแบบนี้นะครับปลากด หรือว่าหว่านแหตรงหน้าฝายนะครับ เพราะว่าทุกปีนะครับน้ำจะท่วมมากนะครับผม ท่วมถนนทั้งนี้เลยแหละครับก็คือไม่สามารถสัญจรได้นะครับก็ สามารถ ข้ามได้แต่ตรงสะพานนู่นนะครับผม แถวนี้ก็จะน้ำขาวภาพเลยครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไทบ้านอบตนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ยังบ่ค่อยว่างปานใดนะครับก็จะมีคลิป มาเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้หลังจากที่เขาปล่อยน้ำมาเนี่ยนะครับผม เพราะว่า หลังจากนี้ก็ จะว่างงานนะครับ ก็จะ ทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ